ลากุมภามีนามีนาเมษา
นี่ไงกระโดด
โอ้
เฮ
โอ
ต้าย
ยตายเล้ย
ยเฮีย
เหี้ย เหมือนที่นี่พูดอะ แบกิวอะ
ว่า โหกุ้งตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะครับคุณผู้ชม
เขาบอกว่า
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
The Madmobb นะครับผม
และนี่คือรายการ
เดอะแม่ม็อบ
ชื่อ Mad Mob พุทธ เฮียอะไรวะเนี่ย
วันนี้จะมาทำอะไรกัน
วันนี้จะมาเล่นเกม
เกมอะไร
ชื่อว่า Brain Test
ชื่ออะไร เบนอะไรนะ
Brain Test
ทดสอบสมองมึง
ด้วยที่แบบ
ทดสอบสมอง
อ่ะ
เมื่อวานอ่ะกูไปกิน
อ่ะ
เนื้อย่างมาเลยได้แบบความคิดว่าเอ้ยวันนี้เรามาทำอะไรกันดีกว่า ด้วยการเล่นเกม
สรุปละ เฮ้ย เออมีเหตุผล
เออมีเหตุผลมีเหตุผล
กูแล้วทำไมคลิปมันยาวทุกรอบเลยอะ
เออเพราะเฮียเนี่ยพูดเฮียอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย
มันเป็นเกมทดสอบสมองใช่ไหม
ใช่
ครับผม
เราต้องช่วยกันเล่น
อือฮึ
ใช่เพราะว่าคนเดียวน่าจะสมองไม่ถึงสี่คนจะเล่นได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยอัดวิดีโอเอ้ย
ใช่
อัด
อัดหน้าจอก่อน
หน้าจอก่อน
อัดหน้าจอก่อนสิ
เอาเลยปะล่ะไอ้เหี้ย
ครับผมใช่ใช่ อัดยัง
ยังไม่เอาเดี๋ยวหน้าจอแตก
กูจะอัดมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ครับผมเนี่ยคนดูก็จะได้เห็นขึ้นไปในหน้าจอ
เดี๋ยวมันจะขึ้นมา
บุ๊บ
อ่ะพร้อมแล้วกด
ตุ่ม อ่ะ
อะไรใหญ่ที่สุด iPad ใหญ่
กระเจียวไง
iPad ใหญ่สุดเลยกูเห็นนะกด iPad ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ ทำไมกูเลือก iPad มันไม่ได้วะมันใหญ่สุดแล้วเนี่ย
เออ โต๊ะอ่ะ
อุ้ยเอี้ยหนูอ่ะใหญ่จริง
วิใหญ่สุดเอาจริงนะถ้าเอาแบบไม่หลอกกันอะคือตัวนี้แต่ถ้าเอาตามความคิดของคนมันก็คือช้างไง
ช้างไง ช้างไอ้สัตว์ ก็ทดสอบสมองไงมีไหมล่ะ
ไม่มี อ้าวอ้อ
อ้าวอ้าว
เห็นไหมล่ะ
ทำไมวะ
เดี๋ยวนี่มันคือตัวอะไรอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมกูบอกแล้วถ้าอันเนี้ยมันเป็นความจริงอันนี้มันใหญ่สุดแต่ว่าในเกมมันเป็นตัวนี้ไง
เออ
กูพูดผิดตรงไหนอ่ะ
เออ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 
บักฮามึง
สิงโตมีรูปร่างใหญ่ที่สุด
ทำดอกไม้ให้บานได้ยังไง
โอ้ยเออ
ขยายดิขยาย
เฮ้ย
รดน้ำเอาน้ำมา
ขยาย
รถน้
เอาน้ำมาลดหน่อยน้ำ
น้ำรดดิเฮียน้ำอ่ะ
เหี้ยอะไรปัญญาอ่อนใช่ไหม
ทำให้ฝนตกฝนตกฝนตก
ไหนอีควายดอกไม้บานต้องใช้แดดปะวะ
เอ้ย
เอ้ย ปัญญาอ่อนใช่ไหมเลย
มียากกว่านี้ป่าวะมันง่ายไป
เอาช้างเข้าไปในตู้เย็น
เดินเข้าไปดิวะ
เออก็เดินไปเปิดตู้เย็นก่อน เข้าไปดิเฮีย
ำทำไม มันง่ายจังวะ
โมโหอะไรวะเนี่ย
ทำไมมันง่ายจังวะ
เหี้ยง่ายจังวะ สิ่งใดอยู่ใกล้เรามากที่สุด
iPad
ใช่เนี่ยชิดแขนกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่เนี่ยพวกเราเนี่ยนั่งใกล้สุดแล้ว
เออ อันเนี้ยมึงมั่วแล้ว
เออมึง
เนอะ
ใช้สมองดิ
อ๋อพระจันทร์ดิ
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
เนี่ย
นี่ไง
อ๋อ
เรา
อ๋อ
โ
ไอ้เหี้ย
โอ้
ห
เดี๋ยวกูซัดเลยเหี้ย
จำไว้ว่าทุกๆอย่างเป็นส่วนหนึ่งของคำถาม
พิซซ่ามีกี่ชิ้นกันนะไม่รู้อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลองดูดิ
ก็ห้าไงมันซ่อนมะเนี่ยซ่อนมะเนี่ย
มันต้องซ่อนด้วย
มันชอบซ่อนอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เอากี่ชิ้นเนี่ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โหแล้วจะนับยังไงวะเนี่ย
อ่ะไอ้ที่ตรงนี้มีอีกปะเนี่ย
นี่ไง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 
ตรงนี้มีอีกปะ
นี่
ไม่มี
อ๋อไม่มีแล้ว
แล้วโอเค
กี่ชิ้นวะนับดิ
นี่ 3 4 5
หกเก้า
9
6 7 8 9
ต่อไป
ตอบแปดนี่แบบ
โอ้โหมันง่ายเกินนะครับ โอ้ยเอาไป5เลย
ไม่ให้อ่ะให้หนึ่ง
เฮ้
เฮ้ย
ย
เอาแล้วได้ด้วยนะ
อันนี้คือ
เปล่าให้5เขาก็เอาเชื่อดิเมื่อกี้
เออเขาต้องเอาแหละ ฉันเพิ่งวิ่งนำคนที่ได้ที่สองไปตอนนี้ฉันอยู่ที่เท่าไหร่
สอง
ที่สองไง
ใช่
คนฉลาด
ฉันฉลาดไงมึงจะตอบว่าหนึ่งมึงจะตอบว่าหนึ่งไอ้เหี้ย พวกงู
ใจยังไม่ได้พูดที่อะไรเลย
ตอนนี้คุณกำลังนำแล้วแหละ
เลื่อนซ้ายเพื่อปลดล็อก
เฮ้ย
อันนี้มันขวา
เฮ้ยฉลาดว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มันขวา
มึงอะซ้าย
ซ้ายทางนู้นซ้าย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่แต่รูปมาฝั่งนี้นะ
เอาก็ไม่ได้วะ เอ้ยอันนึงเอ้ยยังไงครับ
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่น่าเป็นเหี้ยที่จะทำได้เลย
โดนเข้าแล้วอดี
ให้อาหารเหมียวเร็วๆมันหิว
เออเออเร็ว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 
เร็วไป
แล้วทำไมไม่มากินวะ
มึงต้องเอานี่ออกก่อนดิ
เอาลวดพันแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยทำ
กูชอบ
คือ
ไงวะ
เลยอย่างเงี้ยกูชอบเลย
อะไรวะ
ยังไงวะ
เอ้าอ๋อ
เอา
เอ้า
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
ให้เหมียวตรงนู้น
คำว่า
ก็เหมียว
เหรอ
แมวก็เป็นแมวเหมือนกันนะ
ไง
ใครเป็นคนคิดเกมเหี้ยนี่เนี่ยไอ้สัส ลูกบอลสีเขียวอยู่ไหนนี่ไงสองอันนี้ผสมกันจะเป็นสีเขียว
เฮ้ย
เฮ้ย
กลัวเด็กศิลปะไอ้เหี้ย
นี่เป็นสีอะไรวะ
รูปนี้มีอะไรผิดปกติบ้างนี่ไง
ไหน
ตัวตลกกับตัวตลกเอ้ย นี่ป่าวะเพราะว่ามัน นี่ไงนี่เป็นแดคูล่า
มันเป็นฮาโลวีนปะ
ไม่ใช่นี่มันเป็นแดคูล่ามันไม่ใช่
คน ว่า กูจิ้มอะไรได้วะเนี่ย นี่สตรอเบอรี่ โคตรเหี้ยเลยอะไรที่ปกติอะ ผิด เฮ้ย ยากกว่าข้อนี้
มันนี่ได้เว้ยเขย่าอ่ะ
เหมือนคนบ้าเลย
เฮ้ยบางเกมมันมีเขย่าจริง
เฮ้ย
รู้รู้มันมีไหนมีอะไรมันมีอะไร
เอียงเอียง
เดี๋ยวแม่งมีที่อะไรหล่นลงมา
ไอแพดหล่นหน้าจอแตกไอ้สัส
เอ้าไม่ได้เลย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรที่ปกติอ่ะ ไม่อยาก
เฉลยอ่ะ
ไม่อยากกดเฉลยเลยอ่ะ
กดเฉลยเลย
มันดู
เฉลยมาหน้ามันใต้กว่าเดิมอีก
ง่อยไปอ่ะ มันเล่นได้จริงปะในเกมเหี้ยเนี่ย
อะไรวะ
แก้วแก้ว ตัวตลก
นี่คือเหี้ยอะไรวะ
มันเหมือนโชว์ให้เราดูเฉยๆวะ
ลองนี้เลยสัตว์มา
จะกดขนาดไหนมึงเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นิ้วหกนิ้วเหรอ
โอ้
โอ้ ไอ้เหี้ยว่าไม่ได้ด้วย ว่าไม่ได้ด้วยนะไอ้สัตว์ มกราคมพามีนามีนาเมษา
มีนามีนาเมษาเดือนอะไรยาวสุด มีนาไง
ใช่เพราะว่ามันมี31วัน
เอ้าไม่ใช่
อันนี้เล่นอะไรกับกูเนี่ยนี่เหรออันนี้เหรออันนี้ที่ยาวสุดอย่างนี้เหรอ
เล่นเล่นลิ้นเล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรอเออ
เอ้า
โอ้เล่นลิ้นอ่ะ
เหมือนมัน
กุมภาพันธ์มีตัวอักษรเยอะ
อ๋อตัวอักษรเยอะสุดมึงไม่เขียนให้ชัดล่ะไอ้เหี้ย
เออ
มาดิครับมาดิครับ
เขาบอกให้เอาลูกที่หล่น
มาดิครับ
เออมึงหยิบ
มึง
มาดิ
ลูกที่มัน
ไปเอาลูกที่ลอยขึ้นมา
ครับ
มึงเอาลูกที่มันลอยขึ้นมาทำเหี้ยอะไรลูกหล่นก็คือลูกนี้ไง
ทำเหี้ยอะไร
มาดิครับมาดิครับ
เออแล้วมึงไปจับลูก
ไปจับ
เขา
โคตร
ลูกขึ้นทำ
บอกว่า
เอ๋
เหี้ยอะไรอ่ะ
จงจับแอปเปิลไงกูก็จับหมดเลย
เขาบอกว่าลูกแอปเปิลที่บินได้มันขัดหลักฟิสิกส์นะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮียเกมเฮียไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์
ทอม
ทอมจะกระโดดข้ามฟากไปได้ให้ได้
ไปเฮียไป
นี่เอาภูเขามาติดกัน
เออไอ้เหี้ยเอ้ายังไงเนี่ย
นี่กระโดด
โอ้
โอ
ตายเลยเฮี
ตาย
้ยเหี้ย
ย ต้องกระโดดไม่ได้ เฮ้ย
โดดสองที
กูทำแล้วเมื่อกี้
เอาไงดีทอม ไม่ต้องข้ามไปก็ได้มั้งกูว่า
มึงอยู่ฝั่งนี้ก็ได้มั้งไปทำอะไรอ่ะ
จะไปทำไมฝั่งนู้นนะ
มึงจะฆ่าทำไมวะ
แล้วเสียงเกมแม่งอย่างปั่นไอ้เหี้ย
เออ
กูฟังจนกูหลอนหูไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย หมดความคิดแล้วอ่ะ
เกมนี้ยากว่ะ
มันไม่อยากมันกวนตีนอะ
ให้มันกินเห็ดไว้มันจะกินเป็นมันจะเป็นมาริโอ
เฮ้ย
เฮ้ย ตอนแรกกดไม่หยิบมา
เฮ้ย อะไรวะ ทอมยอดแมว ทอมยอดแมว
อะไรวะเนี่
อะไรของเขาวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ย
ปิดมันซะกูตัดแม่งเลย
ไม่ปิดอะ ตุ้มไประเบิด
เหี้ยเห็นปอกกล้วย
เราเล่นกี่เกม
9 45 43
เขาทำคูณก่อนแล้วค่อยมาลบบวกลบ
เออ 55 25 29 27
เฮ้
อ๋อ
ย
ทำเป็นเทพฟิสิกส์ไอ้เหี้ย
คณิตด้วยไอสัตว์
จงแตะ
นี่ไง55 แล้ว5 35 45เว้ย
เออไม่เอาสีออก
อีอะ
ใครคิดเกมเหี้ยนี่ขึ้นมาวะไอ้สัตว์เอ้ย
มุมมอง เอ้าไม่ให้กูอ่านเลยวะ
เดือนอะไรบ้างมี28วัน
เดือนสองไง
มีทุกเดือนป่ะไอ้เหี้ยมีทุกเดือนป่ะ
ทุกวัน
คืออะไรวะอ๋อ
28วันในทุกเดือนไง
เออว่ะ
ทุกๆเดือนก็มีอย่างน้อย 28วัน
โง่ไอ้เหี้ย
กูเป็นงี้จริงเว้ย
อยู่แล้วนี่
ช่วยเด็กคนนี้วิ่งหนีเร็ว
กัดแม่งกัดแม่งเลยกัดมันเลย
อันนี้ขุด
พูดยังไงวะ
ใต้หมา
อ๋อนี่
เฮ้ย กระดูกมาไอ้เหี้ยเด็กให้หมาให้เด็กกินเย้
โอ้ยรำคาญเสียงมันร้องไห้มาเลยสัตว์เอ้ย
นายช่วยชีวิตคน
แขกผู้ไม่ได้รับเชิญ
มี
นี่ไง
เหมือนที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายเหรอวะ
ใครไม่ได้มา
หมายพระหมาย
เอาอีกแล้วเหรอเกมสุ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่มีหนวดแต่ก็ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ตากูดีหนู
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
หนู
นั่นไงเจ้าหนูจอมซน
จะหนูจอมซน ทอมแอนเจอรี่ไง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันจะคิดอย่างนี้ตลอดเลยเหรออ๋อ
อ๋อตกใจ
ตกใจเลยเหี้ย ช่วยด้วยค่ะ
พูดยังไงปลาหินเนาะ
กัดขามันกัดขามันไอ้เจ้าเหมียว
ไม่ใช่หมาไอสัตว์
อ๋อ
เอาแมวให้คนนิ่งถือจะได้ไม่กลัว
อืม เอาหินเนี่ยให้ปาหัวมัน อ่ะไปเอาแมวไปด้วยไอ้เหี้ย
อุดปากมันไว้ไม่ต้องร้อง
เอามีดออกมา
เอาเหมียวมาเนี่ย
คำสั่งจะตีหัวแม่งเลยเหี้ย
ฝนตก
ฝนตกจะได้นี่เอ้ย นี่ไงโอ้โหอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย ได้รับโทษสะสม
เขย่าอันเนี้ยให้เขย่าได้ไหมวะ
พยายามมา เฮ้ยโคตร
เฮ้ย
โอ้
ฉีก
โห
นึกว่าเขย่าไฮโล
อาชีพแมวตัวไหนได้อยู่ด้านขวา ตัวนี้ปะ
ขวามึงหรือขวากู
ขวาใครหลายเหี้ย อ้าวเล่นลิ้นอีกแล้วไอ้สัตว์
ขวาไหนอ่ะ
ขวาใครอ่ะ
เฮ้ย
ใครกดอ่ะ
กูกด
มึงทำอะไรอ่ะ
เลื่อนที่หน้าจอที่เนี่ย เกม
ตาย ก็ไม่ต้องข้าม
ก็บ้านไปสิ ทำไมกูต้องมานั่งเล่นเกมเฮียนี้ไปด้วยวะเนี่ย
เสียงแม่งเหมือนปั่นกูอยู่ไอสัตว์ แอะตาย
เนี่ย ซ่อมสะพานยังไงวะ
อืมเอานิ้วบังนะอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรฉีก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เยี่ยอะไรจริงอะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูว่าแม่งต้องมีเล่นไม่ผ่านเยอะแน่ๆเลยอันเนี้ย
เฮ้ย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 
ไอ้
เหี้ยอะไรวะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ
ไม่รู้ เปิดฝาโซดาให้หน่อยสิ
เปิดหน้ามึงแทนได้ไหมเนี่ย
หรือต้องเขย่าโซดาวะ
เออว่ะให้มันซ่า
เฮ
เฮ้
้
ยไม่เปิดดีๆเลยเฮียมีที่เปิดอยู่เนี่ย
ย ฝาเปิดก็มีเปิดก็กระเด็นหมด
ข้อสุดท้ายยัง
ข้อสุดท้ายละแมวที่อยู่บนข้อความนี้อยู่ที่ไหนแล้วกูจะรู้ไหมอะ
ข้อความเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออไปอยู่ข้างล่างนี่เอาไปอยู่ข้างล่างเออพอแล้ว
เออ
พอแล้วปวดหัวแล้วเนี่ย
โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน
ครับได้กันไปเต็มๆเลยสาระ
บางข้อก็ดู ไม่น่ากวนเออบางข้อง่ายก็ง่าย
ง่าย มันก็ง่ายไปมันก็ยากไปทดสอบสมองจริงๆอ่ะ
แต่มันแบบเหมือนแบบ
ไหวพริบด้วย
วัด
EQ IQ
ไหวพริบ โชว์โง่ไปหลายข้อแล้วกู
โอ้โหหลายอันเลยแหละเฮีย
โคตรงงเลยข้อที่เอานิ้ววางแล้วให้รถ
โอ้
มันเป็นไปได้ยังไงวะ
ยี่ห้อนั้นน่ะแม่ง
เออ
เท่ากับว่าคนมันทำยังไงให้เกมมันทำอย่างนี้ได้วะเข้าใจปะให้แบบให้มันรู้ว่าเราเอานิ้วบังอ่ะแล้วรถมันจะข้ามไปได้อ่ะเขาเก่งนะคนทำเกมอ่ะ
เออ อืม
แต่ว่าไม่น่าทำแบบนี้เลยอย่าไปทำเลยทำอย่างอื่นไปทำอื่นทำไป
ไม่อะถ้าว่างๆแม่งเล่น
เอานานแต่ว่าแต่เล่นคนเดียวอ่ะเล่นคนเดียวอ่ะน่า
แต่โมโหนะ โมโห
จะหงุดหงิดอยู่อ่ะเพราะว่ามันความคิดเดียวเล่นหลายคนได้หลายความคิด
ก็เล่นฆ่าเวลาไป
แค่นี้เนาะ
ให้สมน้ำสมเนื้อ
ใช่ก็คือว่าเล่นกัน
ไปกับ
สมเนื้อสมเนื้ออะไร มือต่อยใครแง่ไอ้เหี้ย
ไม่ก็คือแบบเล่นขำๆแบบว่าไม่ได้อะไรมากเนอะเกมแบบว่ามันคลายเครียดอ่ะ
ใช่ชิวๆชิว
เกมคลายเครียดแต่เล่นแล้วเครียดกว่าเดิม
เครียดกว่าเดิมอีกว่า
เราเป็นนาลีกันมาหลายเกมหลายคลิปแล้วเป็นพวกกันบ้าง
ใช่ นี่ก็เป็นพวกกันบ้างอย่าทำร้ายกันเองเลย
ใช่อย่าทำร้ายกันเลยคิดต่างได้แต่อย่าทำร้ายกันเลย
คิดนอกกรอบได้แต่อย่าคิดในกรอบ
ใช่
คิดมากก็ต้องไปหาหมอถ้าสมมติแบบว่า คนเราอะคิดมากไปมันก็ไม่ดีเว้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องมีเพื่อนคอยระบาย
อย่างคำที่พระท่านว่า
ใช่
โฉเฉียงเหลียแชมเล่เดีย
<laughs>
แปลว่า
เหมือนที่นี่พูดอะ แบกิวอะ
โหกุ้งตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะครับคุณผู้ชม
เขาบอกว่า
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เล่นแล้ว
ครับผมก็จบมันไปแค่นี้แหละ
ใช่
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม
ครับ
แล้วก็
ขอแบบตื่นเต้นกว่านี้หน่อยขอแบบตื่นเต้น
โอ้โหนะครับผมอย่าลืมด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรานะครับผมกดกระดิ่งนะจะได้มีแจ้งเตือนเวลาลงคลิปครับผม
เล่นดังกิ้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 ง
ก็ลากันไปก่อน บอกอะไรก็ได้แต่อย่าบอกลาอะไรวะกูจะพูดอะไรวะ กูจะพูดอะไรวะ กูจะพูดอะไรวะจะเล่นมุกเหี้ยอะไรวะลืมไปเลย
บอกอะไรก็ได้แต่อย่าบอกลา
บอกรักได้แต่อย่าบอกลา ก็อย่างที่แบกิวบอก
ว่า
คนเราถ้า
กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว
อย่าแยกกันเดินเวลาหลงป่า
จบอะวันเนี้ย
ทำไมครับ
ไม่มันจะหลงไงเฮียมันหาไม่เจอ โอเคมันแบกิวบอกเฮียอย่าแยกกันเดินเวลาในป่า
แล้วกูจะไปหลงป่าทำไมอ่ะกูจะเข้าไปในป่าทำไมอ่ะ
โอเค สำหรับวันนี้
ลาไปก่อน
สำหรับ เอาไอ้เฮียให้ลาไปก่อนก็เหรอ
แล้วอะไรมาทีหลังอะ
เอาตัวอื่นได้ไหม
สวัสดีฮะอะไรวะ
ไม่ได้จบอะวันเนี้ย
สำหรับวันนี้นะครับ
หมูไปก่อนหมูไปก่อน
โลมาไปก่อน เอาหมูไปแล้ว เดี๋ยวคุณต้องพูดอะไรวะเนี่ยอ๋อครับผมวันนี้ก็จบแล้วนะผมวันนี้ขอหมูไปก่อน เหี้ยอะไรเนี่ยมึงอะไรมาให้กูเล่นเนี่ย
แพ้ไปก่อนแพ้ไปก่อน
เอาไป ครับผมก็ขอแพะไปก่อน
เฮ้ยไม่เอาเอาเป็น
ไม่หาเลย
กูกับคุณไม่เอาตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
โอเคครับ
งั้นก็ ไปแล้ว
นั่นแหละก็อย่าคิดมากถ้าคิดมากอะ
ไม่ ไอ้เหี้ยไลฟ์โค้ดมาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยดูเยอะมึงอะไอ้เหี้ย
คิดมาก ถ้าคิดมากต้องไปหาหมอ
สักทีเถอะ
สำหรับใครที่คิดมากอยู่ก็ไม่ต้องคิดมากหรอก
เหี้ยไอ้อาจารย์โค้ดมาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไลฟ์โค้ดครับผมแค่นี้แหละบ๊ายบายลาไปก่อนสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ